안녕하세요. 단톡방에서 귀하신 회원님, 오크리님 올리신 필수 형용사 외워보장이라고 하셔가지고 오늘 제가 발음하는 거 알려드리면서 여러분 외우세요. 많다 เยอะ 적다 น้อย 크다 ใหญ่ 작다 เล็ก 키가 크다 สูง 키가 작다 เตี้ย 어렵다 ยาก 쉽다 ง่าย 뜨겁다 ร้อน 차갑다 เย็น 젖다 เปียก 마르다 แห้ง 무겁다 หนัก 가볍다 เบา 달다 หวาน 쓰다 ขม 짜다 เค็ม 맵다 เผ็ด 시다 เปรี้ยว 싱겁다 จืด 가깝다 ใกล้ 멀다 ไกล 맛있다 อร่อย 맛 없다 ไม่อร่อย 좋다 ดี 나쁘다 ไม่ดี 빠르다 เร็ว 느리다 ช้า 바쁘다 ยุ่ง 한가하다 ว่าง 좁다 แคบ 넓다 กว้าง 두겁다 หนา 얇다 บาง 딱딱하다 แข็ง 부드럽다 นุ่ม 싸다 ถูก 비싸다 แพง 부유하다 รวย 가난하다 จน 길다 ยาว 짧다 สั้น 새롭다 ใหม่ 오래되다 เก่า 깨끗하다 สะอาด 더럽다 สกปรก 똑똑하다 ฉลาด 멍청하다 โง่ 창피하다 อาย 뻔뻔하다 หน้าด้าน 재미있다 즐겁다 สนุก 조용하다 เงียบ 시끄럽다 เสียงดัง อึกกระทึก 슬프다 เศร้า 그립다 คิดถึง 지루하다 지겹다 เบื่อ 외롭다 เหงา 건강하다 강하다 แข็งแรง แข็ง 허약하다 약하다 อ่อนแอ อ่อน 귀엽다 น่ารัก 위험하다 อันตราย 많아서 몇 번 듣고 잘 외우시면 좋겠어요.